รถบางคันพยายามสร้างความประทับใจในไม่กี่วินาทีแรก บางคันต้องใช้เวลาให้คุณค่อยๆรู้จัก และบางคันค่อยๆสร้างความเชื่อใจให้คุณในทุกๆวัน นี่คือ Honda Control V รุ่นล่าสุด Control V ไม่เคยเป็นรถที่เน้นความหวือหวามันคือรถที่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความสมดุลความฉลาดและการใช้งานจริง และในรุ่นล่าสุดนี้ Honda ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของ Control V แต่ทำให้มันแข็งแกร่งและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ของ Control V ดูสุขุม และมั่นใจมากขึ้นด้านหน้าดูกว้าง และแน่นกระจังหน้าออกแบบอย่างลงตัวไฟหน้าคมชัดให้บุคลิกที่ทันสมัย เส้นสายตัวถังไหลลื่นเป็นธรรมชาติ สร้างภาพลักษณ์พรีเมียม โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป สัดส่วนของรถสมดุลดูมั่นคง และน่าเชื่อถือไม่ว่าจะอยู่บนถนนในเมืองทางด่วน หรือจอดอยู่หน้าบ้าน Control V ให้ความรู้สึกว่า ใช่ ในทุกสถานการณ์ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ Control V ก็เริ่มชัดเจน ภายในกว้างโปร่งและออกแบบมาเพื่อความสบายในการใช้งานจริงแดชบอร์ดเรียบสะอาดตามวัสดุ ให้ความรู้สึกแน่น และคุณภาพดีทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีเหตุผลใช้งานง่าย และไม่ซับซ้อน เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระอย่างดีเหมาะทั้งการขับขี่ ในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลตำแหน่งผู้ขับขี่ให้มุมมองที่ชัดเจนทำให้รู้สึกมั่นใจทั้งในเมือง และบนทางหลวง ระบบเทคโนโลยีของ Control V ใช้งานง่าย และเป็นมิตรหน้าจอ Infotainment ตอบสนองรวดเร็วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างลื่นไหลทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณโฟกัส กับการขับขี่ไม่ใช่สร้างความวุ่นวาย ผู้โดยสารด้านหลังได้พื้นที่นั่งที่กว้างขวางทั้งพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะ การเดินทางไกล จึงไม่รู้สึกอึดอัดช่วงล่างดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลาย พื้นที่เก็บสัมภาระคืออีกหนึ่งจุดเด่นฝากระโปรงท้ายเปิดกว้างโหลดของได้ง่ายรองรับการใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นของใช้ครอบครัวกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์กิจกรรมต่างๆ เมื่อพับเบาะหลังพื้นที่ก็ยิ่งยืดหยุ่นมากขึ้น ใต้ฝากระโปรง Honda Control V รุ่นล่าสุด มอบสมรรถนะที่นุ่มนวลประหยัด และไว้ใจได้การส่งกำลังราบเรียบไม่กระชากแต่พร้อมใช้งานเมื่อจำเป็นเหมาะกับการขับขี่ในโลกจริงไม่ว่าจะเป็นการจราจรติดขัด หรือการเดินทางไกล บนถนน Control V ให้ความรู้สึกนิ่งมั่นคง และควบคุมง่ายพวงมาลัยน้ำหนักพอดีช่วงล่างนุ่มแต่ไม่ยุ่ยทำให้การขับขี่รู้สึกผ่อนคลาย และมั่นใจในทุกสถานการณ์ หนึ่งในเสน่ห์ที่สำคัญของ Control V คือความ สบายใจ ที่มันมอบให้ไม่มีความตึงเครียด ไม่มีความวุ่นวายมีแต่ความลื่นไหล และความมั่นคงตลอดเส้นทาง ระบบความปลอดภัยทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆคอยช่วยเหลือ และเตือนเมื่อจำเป็นเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารโดยไม่แทรกแซงการควบคุมรถ สิ่งที่ทำให้ Honda Control V แตกต่างอย่างแท้จริงคือความสมดุลที่ลงตัวของทุกองค์ประกอบดีไซน์ ความสบาย เทคโนโลยีความประหยัด และความปลอดภัยทุกอย่างทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน นี่คือรถสำหรับครอบครัวคนทำงานและทุกคนที่ต้องการรถคันหนึ่งที่ไว้ใจได้ ในระยะยาวรถที่ใช้ชีวิตร่วมกันได้จริงไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันพิเศษ Honda Control V รุ่นล่าสุดไม่ได้พยายามจะเป็น SUV ที่เสียงดังที่สุดบนถนน แต่มันเลือกที่จะเป็น SUV ที่ฉลาดที่สุด นิ่งเมื่อคุณต้องการความสบาย มั่นใจเมื่อคุณต้องการการควบคุม และเชื่อถือได้ในทุกช่วงเวลาที่สำคัญ นี่ไม่ใช่แค่รถที่คุณขับ แต่มันคือรถที่คุณใช้ชีวิตไปด้วยกัน